วันนี้เป็นครั้งที่90ตรงกับวันที่7กุมภาพันธ์2569เข้าพเจ้าเขียนว่าชาติโลกุวิชัยขอเป็นมอญจารสวดสารยายาทุตมลถวายเป็นเพื่อทธบูชาร,รมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาเดิมพระคุณปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จนหลวงปูบ่บันเดลหลวงปู่เซลาตลอดทางคูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามานี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายประจมุมมาในมรนานในการสวดสัตยายของข้าพเจ้านี้ขอในภาพคุณพารัตน,นาใจคุบาราจารเทพเทวทั้งหลายทั้งปวงจงมาเป็นพยานาว่าข้าพเจ้าจงึงบรรดาจิตของข้าพเจ้าให้เป็นสมาธิต่อการสวดสัตยายมันต่อไปโบสถ์ชนุมเทวดา

อะระมะสัวนาการอยะมุธันตาบุศนุมะกาลสิทธิคาถาโมตัสสาวะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสาวะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสาวะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบุศสัจจิกริยาคาถา นาิเมาระนังอาญยโทเมสรนังวะังเอเตนะสาจะวะเจนะโสดีเมหุตุสััานาถิเมระนังอาญานมเมาระนังวะรังเมเตนะสจจะวะัเจนะโสิเมหุตุสัมปัตนาิเมระนังอาญาสัโทเมาระนังวะังเเตนะสธะวะัเจนะโสิเมหุตุสัมปัมหาสมัมหาการุณิกนาถุติยานที่กาคาถา Ma karo nigonatos <mah> pani nambore tawa parang misah batol sammbodhimu tambang ngie na sajawa sena maun desa padaaho Ititaliasbar pani nambore tawawa karo misah batol sammbodimu tambang na sajawa sena maut atau wamaahan karun niikoato suhayasah pani nambore tawawak Saah batol sammbo utamambang ngi na sajawa cena maun มหาสมัยสุดเอวาเมสตังนิตังสมยังวะคะวาสัจเจสุวิหารติจาเวราวะตุสัมมิมหาวัณิภิกขุสัญชัยนะสาทินวันสัมมติภิกขุสังเฆอีสัพพะเอวะเตหิสังวิจารังวะนะตุอีเทวะตายะกุยินะสันนิปาติตาโหติวะคะวันตะสันนายะภิกขุสังฆาอะทังโภชะทุนนะสุภาวะสัจจานังเตวานะเมตังโหติ

สันตกเกปเจกาคาถาภาษยามาติอาตาโคตาเทวตาเสยะถาปีนามาพระราวาปุริโสสัมมัญชิตังวาปะหังปัสารลยะปัสาริตังวาปะหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุวันตาลหิตาวะขาวะโตปุระโตปะตุระหังสุอาตาโคตาเทวตาวะขาวันตังอาภิวาเดถาวายกามันตังอาตาสุเอกามันตังทิตาโห เทวตาวชขาวะตสันติเกองกาธัสิมหาสบยโยวานนาสมาเทวตาสมาคตาหัมหายมังธรรมาสมาตขิตาเยวะอภปาราชิตาสังคติอาตาหคอัปปาราเทวตาบวชขาวะ่าตสันติเกอีังกาธรสิอภาสิตตลภิขะสมาทังสุจิตังอัตานุชุตังววชตางสุสาระีวานตาเลข้นตเตวะ อินทรียานิลาสันติาลีคาติอาดางคอาปาดาเทวะตาบ้าขาวะโตสันติเจี๊ยมังคะธาลามาบัสิเยเจเจจิปุถุสละนังค์ธาติอาดาโคอาปาดาเทวะตาบะาาวะโตสันติเจีิยมังคะธาลามาัสิเยเจจิพุธาสละนังคาตแถ้าตาใสเนตตขามีสันติอาัยยาภูมิปะหายามนุษสันตหัง ဒေဝကြာယံပါတိဖုရစံတိတိ อาตาโขว่าขาว่าเปขอามันเตศิยะภูเยนาเปขาเวตัสสุโรกาณาตุสุสานิปติตาโนติตาถาคตานาสานายาบิขุสังฆนเยปิเตบิฆเวอเยสุอาติธรรมทานาอาราหันตุสัมมาสัมพุทธาเตสามปิปะเขาวันตาังเอตตาปาลามาย e ว a า e v a tasa ิ i p a t ิ t a อ้ายเฮสเวัติธรรมะทานาอาราหันตุสัมมาสัมพุทธาเตสามปิปะเขาว่าตานัาเอตตาปาลาม เจวะเจวะตาสัตวิปาติตาวิสันติสิญาธมังีธาิอะจิิดสามิมิกขะไปเจวะกายานาณามิกิตายิสามิภิกขะเวะกายานาณามิเหเสามิภิกะวเจวะกายานาามิตาสุขันาคัสทุกังมานาสิกาโรดาบาสิสามิเอวะมันเทติข่พระาวตัวกันข้าวตัตมั สีโลกะมนุสกสามิยะาภุมาตทัสิตาสิตาชีลิคา้ารัไตาตาสามาอิตาบุตุสวหาวาสานีนาโลมะหังสาพิสามพุโนทาตามาตตวาสาสุทาวิปัสสานะมะนาวิลาภิโยป็จชาวเศษยะาบวาเนกยบิระวาทาเวตตอามะตาเยสาชาวะเจสาสนเนีเตเดวะกายาภิกันตาเตวิชานียเรโมเตจอตาปมะกาลุสุาวาปุจัสาชาสน เมาตุลาหยนะวัลนุสานทัสสะนังอาปเกสัตวธถะ้าคงสาะาสตสาเกสาสานังะวันสาะมาาอปนาะวัลุสมาที่สาสภาพุราหตันจะสัพะมัติญายะอวิหิตตนะจักคมาตตัวมันตะยสสัะสาวะเศสนระเต เทวว่ายาอภิตันตาเทวิชาาตาวิกว่าเยว่หางขทิตายิสามชนะงนกุสสาาสาสยาขภูมาับปีลาวาถวายที่มันโตชุติมนโตวะน้มันโตยาสาิโนมธามานะอภทิตมีกูนสามิติว่านังสาธาสาสาเหม่ว่ตายขานันนะตาวานิโนอิที่มันโตชุติมันโตวะน้มันโตยาสาิโนมเธาอาทิอภิเราไม่โขนาสามิติว่นัง สตาีิราตารสัยยขานันตาวานิโนยิที่มันโตชุติมันโตยาศาสตรนโมทั้มานาอิจรรมมุขุนศวิติมวนาอิเจเติเจเตสาศสราสัยยาขานันตาวานิโนอิ่ทมันโตชุติมันโตวันะมันโตยาาสนโมทั้งมานนาอภิกมมุขขุนรวิติมวนาเมสามิทาปัจจสัตายยาขานันตาวานิโนอิที่มันโตชุติมันโตวันะมันโตยาสาสตร์นโมทั้งมันนาขุนขุนรศวิติมวนา กุ่มพี่โรล่าชาไข่โรวบตุลสิเวสานาพิญโยนาสัตสาสังยาขาน้ำบยีโรปาสติลุมพราชาไข่โสภาข้สาริเดวานังปุริมันจทีสังอาชาตตาละโทภาษาสติ นัาธปบตมาาาัสิสุภตปิตาาวาโอาวภาลาอิันโตชิติมนโตวนนามันโตยาสิโรมมมานากทีุ่ะสัมิทิวะาะาิาจสังราชาวิรุหโขภาษาสติคปานาทปติมาราาสาสโตปิตาาวาอินทนามมหาราอิทิมันโตชุติมนโตวนนามันโตยาสิโลมมธมานารทีุ่ะสัมปิทิมวะาะภาชิมาจาสังราชาวิรุโขภาษาสตนามธร

โูลิมาจีสัมปะตลอดเติเนนาวิลูกฮกโควาชิเมนาวิลูปะโคผู้เวลอตะลังทีสัมจัตโลมหาราชสามัาุรทีสัทาธามาวัวรนายิโละเวแตสัมมายาวิโนทัสอาคูวันจันิกาสัทามายาคุเกีุเวกินุวิูจะวิภูตสหะจันทนาการเมสโสจินุขันธุนิขันธุจัปานาโทปะมัญโยจเตวสุโตจามาจาลิจิตาเสโนจักขันละโภ และาติชาิระบบเสบบะูมิบรรจสิโคเวติมพระสุริยาวาสาสายเทจรเยสาราชาโลขนดาภาิาหาลาชุบิอวิการมมบิคุณาสัมมิติวะนาตาโคนาภาษานาคาเวสาราสาตัสสกากรมภารัสสัตตปาลาโคปายาคาภะานายติพิยามุนาธตัสตาจาราโคนาคายาสสิโนเอราวันโนมาหาโคสุปาสัมมิติวะนั เยนะคะาชทารสารบัญติิพาทิชาปะกิสิสุธาสุขไว้หยะสาเตวานมชาปตาสิตลาสุปนาอิติเทสานมังอภัยตถานาข้าราชารนามาสีสุณะตวเดีวะ็ะสิทุโตสันะิวาจหิุปะวะหันยันตนาคสุปนาสารณมากังสุขเพื่อทางชิตาว่าชีละหตเถนะสาวุามสุราสิตาภาตัโร วาสาวาเศตษีเดตนตรุญาสาสิโลคาราคันธามาหาลิศมาสุษาธาณตวิส้าเจาเปันพจิตเจ้าจิติจ้าธาถายพระโมจคิสานาสัตถัวชาราตานาชาภเรโจดนามาการสันนหิตตวามพระจรินเสืองเราพระธรรมวุคพามสะมัยโยธาดิพันติวยภูรณาสังวีสวัน อาภูจัตถีวาปัฏวมิจัตถีชวาโยโฉตท้ะโมวัลุนาวัลุนาโสโมจัตถยาสัสสัสหาเมธาจัตถีอาคุณวายาสัสสินุทัสเสเตทัสสัทกายาสภเนันตวานิโนนิมโตสุติมโตวันนาวันโตยาสสินุโมธามานาบิฆะโมปิกุณาสัมมิติโมนาเวณูจัตถวาสหาริจัสามาจัตถเวยมาจันมาโสปายาสเดวาจันมาวาภูกราขิตาทีสุริยาโสปายาวาภูกราขิตา นักขาตาลีบรุวิชิตวาคูมันทั่วาราหากาวสุนังวาสโวเศโตสโกวะค้าภูรินทโธทั้งใสเตทัสัตยายาสุปพนนัตตบวันนโนอทีมันตชุติมันตวันปามันโตยะสัจสิโนมดามานาอดิกามุบิภูนัสสมิติมวนาอาถะคูสหะูุเทวะชะลามาเิสิขาลิวะอาริทกาจาโรชาชาุมาปุภานนสภาสิโนวารุณาสหะธรรมาจาจุจจาจานีชกานสุริยบุปจีราอาปวะ อาควาสะวาเนสิโนธาเสสัตตาสเปนนันตัวันนิโรยทีมันโตชุติมันโตวันนั้มันโตยาสนลมอัมันนาหทีกมุติกุมาติวนาสัมานามาสัมมานามาโนสัมมานุสุตมาทีตาปุสิกาอาคูอาคูมโนปัสสิกาตคระโยเทวายโลหิตวาสิโน ปาราคามหาปาราคาโคเทวายาสติโนธาเสเตฐีสัตถาขยาเป็นนะธรนิโนุมันโตจุิมันโตมันาวันโตยาสติโนมนัตาอานิกามุกุณะสามิิสุกกรนอลุนาโคเวขันนสาสาโอทาตาขยหาลูาโคเทวายิจักขะนาทาตาาราสาสามิสการเจะยสติโยหานะยังอาหาพุนโยนทสาิัสติ ท่าเสด็จท่าสัตยกายาสัพเพนัต่อวันนี้ยู่ที่มันโตสุติมันโตมนนมตยาสัตสีงถ้ามานอากาบัก็คุณัสมิติว่านังขาญาบากตายสัตสีนลัมิตาาสิตาสุตินามาจาสวาลิมานาติโน

สาเตวันน้กายยาสาเตวนันต่วนโนมันว่าเยนะอาชุเยจันเยตสาวะปวุทธาสิไม่ขีังโอขตินะมะนาสวังพระเขโมะตะรังนาคางจันทังวะอาสิตาสิตาสุขามาปะรมะโตจัปุตาอิทิมโตสหะสัมณังภูมาโรติโสจัุปาคะสัมิติวะนะสหสัพพมาโลคะนงมหามะมะพิติทติอุปปันโนชุติมัโตเพสมาไวยสสิ เขาไปเจอกวบเจโน่เสันจับว่าชาตโตอาคาริโตปาิบาดิโตแตจาาสัมเพยรเพื่อจังเตสินในเวลาสพคังม่เจ้าและเสนาไม่มาไม่ตัดส้า ภาษากันภาษาบานทียาเอตันธาธาพัาลาเกนะพันธมัุโบสมันตาปาลิวาเลธามาภูมิฉิาโฉินังอิิธมาเสนาังขะเสนามาเปสยิปานิณาตรามาจาสาังกรตะวานะเภระวังยะถาวะสโกเมโกฐานะยันโตสุสาวิชุโกตัฏาโสปัจจุทาวติ สังคุทโทอาศัยยวสิทัญชาสพพังอภินยาญะอวิทธวานะจักปมาตโตวันยิสัพสาวกิสาสานีัตเตมาลเสนาอภิันาเตวิชาธาวิวเจะตบะะารุตววุตถัสสนังวีตาีปะกางสังโลมังปิโยสพเวชิตะสังขามาพยาติตายาสิโมทนเิสาหุเติสาวกาเตะเนสุตาต บม่错จุดลปยยกรณ์จุดยยกกร官นะมูเมพุทัตเตชัสาสาราะตะนาตะยะาธรรมิกาเตชบาสิติบสิธ,ธ,ธีวานาลายาปริเมสุราสิที่พรมมาจากอินทาจะจัตุโลกาคัมพีราคากาสามุทาภูตุงคังคาจะสัพมพมมาชัยระสิที่พรวันตุเต ชายาชายาธรณีทรณีอุตติอุตตถีนาทีนาทีชายาชายาข้านละตุลารสนีไรสายเสนาเมรุราสพนอรชีชายาชายาควมีระสมพีนาเขียนท่านาคีพีสาจะพูดตะกาลีชายาชายาทุนิมิตาลุกีชายาชายาสสงีสุธาทานามุขสาชายาชายาวาุณามุ ชายสะทายะชายะชายะสัมปาตินาคกุโรสันโถชายะชายะคะสะโคนตุโรสุคาระวะโชติยะหะฟะยะคาทีปาชายะชายะวรุณะมุขะยะตะสิสะตะสิสะเสนารีบุนะสุทีนรติชายะชายะสุขะสุขะสีวีชายะชายะธรณีธเรสทาสุชายะ ชัยชัยมังคารานยภาวะเกชยชยชยวรณยเชชยชยราคะเสสรโกสะเตสาชัยชัยภาวะทะนะชนะชยชยราชาลิลาสาชัยชยชยปันวิสังชยชยอรหันตาปัจเจกบุทสวนชยชยมหิสุโรโหหะริน อินทรจัรวีนั่นตยจักกูเวโรวารุณโอปิจอาชิมายโยจักรพาสุนหกุมารโรทัตธาลัตโกอัทาราสามหาเทวาสิทธิตาอภาษาอาทโยอิสินสาวกกาสภาชยาราโมพวันตเตเอเตนะภุตาเตเชนะชยเตเชนะโสติโสติพวันตเตเอเตนะภุตาเตเชนัหูตุเตชยังมังคารัง ชะโยวิภูทัสสะเจติมโตอายัมมารสัจจภาวิมโตพระชโยโหสยังโบธิมันเตปะโบจิตตาสัยยะทะทาสัพพะวะขะนะมิหิสิโนชะโยวิภูทัสสะเจติมโตอายัมมารสัจจภาวิมโตพระชโยโหสยังโบธิมันเตปะโบจิตตาสัยยะทะทา เอตฺตํนอคหนามิสิโนสโยวิภูทสสเฑธีมโตอยํมาราสจปาวิมโตวราสโยโหสยํโภธิมนเตปโมทิทานสยยททาเทวขนามิสิโนสโยวิภูทสสเฑธีมโตอยํมาราสจปาวิมโตวราสโยโหสยํโภธิมนเตปโมทิทานสยยททา สุปนักขณามมหิสโนเยโยภิบุตะสัจเดีมัตโตอะยังมาระสัจปาภิมัตโตปาราเชโยโอโคสยามโบทิมันเตปโมติตาสัยยะตถานาคขณาเมหิสโนเยโยภิบุตะสัจเดีมัตโตอะยังมาระสัจปาภิมัตโตปาราเชโยโอโคสยามโบทิมันเตปโมติตาสัยยะตถาสัพพะมขณาเมหิสโนเยันโตปทิยามมเลสขยานันติว่าฐานะ วาจะวาถาโกเอวานถวังวิสโยหิสยาสุสยามังคาเรอปราชิตปัลลังเจสีเสปทเวโวขเรอวิเสยเกษพบูถานังอาคาปโตปโมทติสุนขาถาสุมังคณาสวปาทังสุหโนสุโวโตจจสุยธัมมังมจฺจิสุเวราคินังกายกรรมวาจากรรมบาตาคินังวาจาชีนังมโนกรรมกณีจิตตเวราคินังกุฑาชีนังนิคทวานะลคันตะติบาตาชีเนเตอาทานาทาสิหิตัณหา สุขีตาวิรุฬหาพุทธศาสนาโรคาสุขิตาหตัสหาสาเวยยทิพิสุนันตุพนโตเยเดวะสมิงท่านนอย่าที่ข้าตาทีคายุการสัตวงตุสุขิตาโหตุสาวัาขันตุสาาสานรงค์ภันสุชินาศาสนาญากาจิปทานนาเทสสาเปปุเรนตุมโนระถาเยต่างการเรียว่าสันตุสาษวสวาาหะกาโลคาสุบทวัเทสนิวาเรนตุสาวัตยสุขันิตาสุขาหุยถารหัวสธมานิยสุตัง บุษฐรนะนิยามสุตังเอวาเมสุตังเอกาสามายามวัคขวาสวะวะจิยวิหารติเชตวะเนอนากะพินทิกาสาอาราเมิตัทธระโขวะคขวาเปโขวะมันติสิเปขาโพติพะทันเตติแต่เปขวะคขวาตัวประจักษสูงวะคขวาเอตตาชาววจัอุปาทาวะเิขาเอตถาคาตานังอนุปาทาวะตถาคาตานังติถาวาสาถาตุทามะติถตาธรรมะนิยามะตา สัพเพสังขาราอนิจจังตังธัมมาสตวะวิสัมปัสสาทิยอภิสัมเวทิยอภิสัมภูสิตวาอภิสัมเวทวาอัจฉิคะติเทเสติปัญญะเวทิมังธาเปติวิภาระติวิภังษะติอุตานิกะรันติสัพเพสังขาราอนิจจังกาถาวาอภิภาเวตถาขาทานะอนุภาถาวา ตัสสาสาธารณทีตาว่าสาธารตุธรรมะที่ตัสสาธรรมะนิยามะตัสสะสัพเพสังขาราทุกขาติตัสสาขะตะอเวสํปุจจายะอเวสํเมติอเวสํปุจจิตวาอเวสํเมตวาอะธิคันติเธอเสติปัญญาเวทิปะทัพเพติยิวาระติยิวะภัสสติอุตตนิกะโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวะเวขะเวตัสสาขะตะนังอนุปาทาวะสัตถาขะตะนังที่ตวาสาธารตุธรรมะที่ตัสสาธรรมะนิยามะตัสสะสัพเพธรรมะอนัตตาติตัสสาขะตะอเวสํปุจจาติอะวิสํเมติ อเิสามบูชิตาวาอเิสามีามตาวาอาทิตย์ขัติเตทิพย์ปัญญาเปติปัญธาเปติวิวาทติวิภาสติอุตานิการุติสัมัยถามานะตาวาทั้งวัวจับว่าเขาวะตาม่นาเตวิขุปว่าเขาวะตัวความสิทธาพิณจุลปุบุตรพระเทะระตคาถาอันติตังนานวาขะเมยานาปฏิกันเชื้อานาข้าตังบุคคลไม่ควรตามที่ถึงสิ่งที่ร่วงไปแล้วโดยอะไรอะไรไม่พึงความบงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ย้าถ้าติตามะฮีนั่นตั้งอาปาทันจากอาณาคัตังสิ่งเป็นอดีตก็ล่าไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาบางจุบันนั้นจะโยธามาแต่ท่าแต่ทามิปัสสติอาศังหิรังอาศังขุปันตังมิธามนุปุรุหิเยผู้ใดทำผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั่นเห็นแจ้งไม่ย่องเงินแคนแขนครบคนพ่อคุณอาการเช่นนั้นไวอาจจว่าเกิจามาต่บางโกชัญญาเมตนาสุเว ความพยายมกิจที่ต้องทําในวันนี้ใครจะรู้ความตายเมพรุ่งนี้หน้าหิโร้ังฆ่ารานเตนามหฮเสเนนามาจุนาประกันขผ่เพียนต่อมาจุราซึ่งมีเสนามาจ้าไม่มีสําหรับเราเอวังมีหาที่มาตาเปิงหโหระตามาตันที่ทางตางเวพระเทกาาโตติสันโตอาจิคาเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมเก่าเดียวผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกยดข้านทางกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงนาทีเดียวก็นา่นาชม มุสตรธรรมสังเวขาปเจเวคะนาสาเพสังฆาดาอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิน้นมันไม่เดียงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสาเพสังฆาดาดูฆาสังขาคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิน้นมันเป็น ทุกสัญญาข้อเกิดขึ้นแล้วแก่เสบตายไปสาเวรรมาหน้าตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงท,งทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไ,ไม่ควรถือว่าเราว่าของเรา,ว,ารว่าตัวว่าตนของเรา,าทุกวางชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังวมรณงความตายเป็นของยั่งยืนอาวาสาังมายามาริตาพังงานเราถอพึงตายเป็นแท้มรณังปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรา เป็นของไม่เที่ยงว่านังเมนยตางความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตาควรดีจากสังเวายังกายโยอาเิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานเปเดตวิญญาณโอขั้นกราสังสวิญญาณเชืโออันเขาทิ้งเสียแล้วดิเซจดีจานอนทันนทประเทบินสิงแผ่นดินกระดิ่งข้ารังนี้ว่าประดุจนังว่าท่านไม่และท่านฟื้นนีเราทัา้งฮะประโยชน์ไม่ได้ อันนี้จาวัตสร้างขาราสังขารทั้งหลายเมตียงหนออุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิตาวานิรุนชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่มดับไปเตสร้างอุปาสะโมสุขความเข้าไปสงบระลับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามาดันติจารสัตทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่เมื่อถึงสุจามณีเสดที่ตายได้ได้การอนุชสทาย ต่เทวะหังมณี we, ิราบมีเราก็จะไปอย่างนั้นเหมือนกันหน้าถิ่นแม่ถาสร้างสายโยความสงสัยในความตายนี้ย่ำไม่มีแก่เราเลยโอส่วนไม่กายนิจฉิยังเจริโกสศลแลงก็ไม่สาบให้เหตุพัฒน์ที่อิจาตามพุนยำนุโมทังตุสุนันตุุนโตเย่อเทวะสัมิทานิอาทิคาตติคายุกษาตาหุนตุ Suki ta hundu du haba muntan du bai a pi ta suki ta hundu du haba muntan du sapi ya di k a s u ki ta hundu du haba muntan du sapi a ya di kausu ki ta hundu du haba muntan du sapi pi sasapi ya k a s a pi pi ta suki ta hundu du haba muntan du sapi ya s liu p k i ta hundu du haba muntan du sapi. เทวาสุขีตาหงุดุดขาบมุจันตุสเพนะคะตาสุขีตาหงดุดขาบมุจันตุสเพสัมารนังมิสันตุโวโสุุนบุทวดน้าโมบุติสตวขันเมิยะอิติขาวาหน้โมบุติสัตขันเมยะอิติภขาว่าหน้าโมบุติสัตโตขันเมยะอิติขาวากษิชานะคะถา ยาเทวตาสันติวิหาราสินีทุกไปฆ่าเรโพที่ฆาเรตห็นตหินตาธรรมธาเนนาพวันตุูชิตาสดทิงกาลรนเทถาวิหารมัททเเถราสัมมชชาหน้ว่ากาจัพเิ้าโวสารามิกาทานาปฏิอุปัสกาคามาจะเทสานิขามาจาอิสระสปันนบูตัสิขิโตพวนตุเตชลาผูชายเยปิจะอันตัสัามภรวะสงเสริตาสตาอราบุบปฏิการนิยานิการธรรมวะนปฏิจเตสาเพิทุขัสการันตุสังขยัง သတ္တဇေတနာသံသံသမ္မသရာဇ္ဇူခရာသောခိုတုသမခိုဝါစာသာယသဟိတယစ္စအံဟေရခတဇသံမောသပိသမ္မသာရိနောဝုတိသံဃပုနေယမံသမေအရိယပဝေဓိတေသသန္နဟောတုသပိသမ္မသာရိနောဝုတသာသနိသမ္မာသနာဘဝေစန္တုကာလေသေဘောဂောသတ္တဝုတိภาဝယသတနသနိထံနိတုမေသနိမန္တပိတာจအတ္တရာစနိစ္စနာခန္တီဖုတကံເລວະသမေနသာရောသံသာခတုသောတာ เทวตาโยชนะคาถาลูขาปาตาสนินดูขาพยาปาตาสนินปายาโสกาปาตาสนินสกาห้อตสาเพิตานีโนเอตาวตาจามิสรมาทับุญญาสามบันสาเบเทวานุโมทันตุสามาสัมปงิเสธิยาฐานังทะนตุสายาเสีลรันตุสาพัตาภาวนานพตา้งตูดาสตุเทวตาคตาสมังคาราคาถา ขุนตูสาพังสุมข้าลังลาขังนตูสาพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนโสวดีหงตูนิลันถารังพุนตูสาพังสุมขฆาลังลาขังนตสาพะเทวตตาสัพพะธรรมานุภาเวนโสติองตูนิลันถารังพุนตูสาพังสุมขฆาลังลาขัตุสาพรเทวตาสัพพะสังขารนุภาเวนโสตดีหงตุนิลันถารังสัพเพภุธาบรลปัตตาบเจเกนจัยยังพระรังกระนฐานนัจเทศนาละขัามันตาบีสัมะเศรสัพเพุทธา พระปาบตาบัจเจกันจะยังวะรรหันตานจเนันละขมันทามิสาาสสาเปุทาพระปัตาบัจเจกันจะยังพรรหันตานจเนันละขมันทามิสาบาสุาเปุทาพระปตาบัจเจกันจะยังพรัรหันตานจเนันละขมันทามิสาาสสาเปุทาพระปัตาบัจเจกันจะยังพรัรหันตานจเนันละขมันทามิสาภาสสาเปรุทาพระราตาบัจเจกันจะยังพะรัรหันตานจเนันละขมันทามิสาภาส Sabi pu tak para pata rasegan variance, allah 자白��/. Te знаешь naa wrajest wa harang-wantami sabaso, capacity》para par rasegan variance, allah xa wrong. yat een taah是我 krai montal obedientii sabaso. Sabi pu tak para par carap เนื่องนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สัตยสิทธิ์ไปยังพระพุทธมนตร์นี้ข้าพเจ้าของน้อเก็อุทิศวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสถิติพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรค์คาลายขออนุสวงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพัสริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้ยั่งข้าปลอดภัยจากทุกส่วนโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีหลังรายได้านสุดจิตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่างได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิถึกตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองสำเร็จพระสรัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลและนานอีกทั้งขออีกทั้งขอเทศนาทั้งหลายผู้ดได้อดีมุนธนาสาธุการในีมุนก็สอนี้จงประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลประสบวันทุมงคลของเขาพเจ้าตัวอง,วงและพะไปตายยอสัีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทำพงที่สามสิ่งอัมรุเลนได้จัดสร้างขึ้นให้เกิดได้วุทธานุภาพเทวานุภาพประเรานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นอะไรผมให้เป็นเสีเยงมงคลขอพวัฒองรรชาตประการด้วยเดินสาธุ